ยี่สิบสองนาฬิกาโซยูครับ ที่รักครับ วันนี้อย่าดื่มเยอะนะ เตอร์แฟนหนุ่มของผมเอ่ยเตือนอย่างดุดุ ผมชื่อไอริสครับ หนุ่มน้อยหน้าหวานใสจิตใจอ่อนโยน ส่วนเตอร์เขาคือแฟนหนุ่มของผมเอง เราคบกันมาเจ็ดปี ที่ผ่านมาเขาดูแลผมมาตลอด ไหนจะเปิดตัวให้ที่บ้านรับรู้อีก มันเลยทำให้ผมรักและเชื่อมั่นในตัวเขามากๆเลยล่ะครับ เขาดีกับผมซะจนผมคิดว่าบนโลกใบนี้นอกจากแม่แล้วก็คงไม่มีใครดีกับผมได้เท่าเตอร์อีกแล้ว แหม หวานกันจนเหล้าในแก้วกูมันกลายเป็นน้ำเชื่อมแล้ว เดือนหนาวเพื่อนสนิทของผมเอ่ยแซว มึงเลิกแซวมันได้แล้วไอเดือนหนาว เจเพื่อนอีกคนว่าขึ้น ไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่า เหมือนวันนี้เจมันจะดูหงุดหงิดแปลกๆ เข้าไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ ผมกระซิบบอกคนเป็นแฟนที่นั่งอยู่ข้างๆ พร้อมกับส่งสายตาไปหาเดือนหนาวให้มันตามไปด้วย ไปด้วยสิ เดือนหนาวที่นั่งอยู่ก็ลุกขึ้นเดินตามผมมา มึงว่าวันนี้เจมันดูแปลกๆไปปะวะ ผมเอ่ยถามเดือนหนาวขึ้น เผื่อว่ามันจะรู้อะไรมาแล้วไม่ยอมบอกผม กูก็รู้สึกเหมือนมึง มันทะเลาะกับที่บ้านมาอีกหรือเปล่า มึงรู้อะไรมาพูดดิ ผมเร่งงัดปากคนตรงหน้า กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวถ้ามันอยากบอก มันก็คงบอกเราเองแหละ มันก็จริงอย่างที่เดือนหนาวพูดนั่นแหละครับ ถึงจะเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ผมจะไม่ไปบังคับให้มันบอกอะไรกับพวกผมทุกอย่างหรอก เมื่อเราออกมาคุยธุระของเจกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตกลงกันว่าจะกลับไปที่โต๊ะ หายมานานแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะเป็นห่วง พวกมึงทำอะไรกัน ภาพตรงหน้าตอนนี้มันทำให้ใจของผมแตกเป็นเสียงๆเลยล่ะครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นเพื่อนสนิทกำลังจูบนัวเนียอยู่กับแฟนตัวเอง เจ็บไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับ ที่โดนคนไว้ใจและเชื่อใจมากที่สุดหักหลัง กูถามว่าทำอะไร เสียงของเดือนหนาวตะโกนขึ้นจนทำให้คนที่กำลังนัวเนียกันอยู่นั้นได้สติขึ้นมาบ้าง ผมพูดไม่ออกจริงๆ เลยได้แต่ทำหน้านิ่งใส่พวกเขาสองคนนั้น คนที่ทรยศผม ไอริส คือ เตอร์จะเอ่ยขึ้นอธิบายให้กับผมฟัง แต่ตอนนี้ผมไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น แค่นี้ใจของผมมันก็เจ็บจนไม่เหลืออะไรแล้ว นานแค่ไหนแล้ว ผมถามเตอร์ออกไปอย่างเสียงสั่น ฟังเตอร์ก่อนนะ กูถามมานานแค่ไหนแล้ว สรรพนามที่ใช้เรียกกันมันได้เปลี่ยนไป ไม่มีแล้วคำหวานที่เคยพูด คำพวกนั้นที่เตอร์พูดกับผมก็คงพูดกับไอเจแบบนั้นด้วยสินะ อ้อมกอดที่เคยเป็นของผมคนเดียว ตอนนี้ก็กลายไปเป็นของไอ้เพื่อนสนิทที่คิดไม่ซื่อกับแฟนผม ปีหนึ่งแล้ว เตอร์เอ่ยบอกด้วยใบหน้ารู้สึกผิด ต่างจากเจที่มันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยสักนิด อ้อที่หงุดหงิดเมื่อกี้คืองอนให้แฟนผมที่พูดคำหวานใส่ผมสินะ เฮ้อ แอบกินผัวกูนานขนาดนั้น มึงยังคบกูเป็นเพื่อนได้อีกอยู่หรือวะเจ ความรักที่แสนหวานกับมิตรภาพที่ผมมีให้สองคนนั้นมันได้พังทลายไปแล้ว กูขอโทษ เจพูดขึ้นด้วยแววตาที่ไม่ได้รู้สึกผิดต่อผมเลยสักนิด มึงหุบปากไป เดือนหนาวตะโกนขึ้นมาอีกครั้ง มันคงทนดูภาพเหล่านั้นไม่ไหวเหมือนกับผม <sighs> เตอร์ เราเลิกกันเถอะ พอแล้วผมพอแล้วจริงๆ ต่อให้รักเตอร์มากขนาดไหนผมก็ยอมไม่ได้จริงๆ ที่จะให้เพื่อนสนิทกับแฟนตัวเองมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแบบนี้ นี่ขนาดผมมาด้วยยังกล้าที่จะนัวเนียกันขนาดนั้น ถ้าผมไม่มาคงไม่เปิดห้องกันเลยหรอ หลังจากที่ผมบอกเลิกผู้ชายเร็วๆคนนั้น ผมก็รีบวิ่งออกจากตรงนั้นทันที จนมาชนคนอื่นเข้า ฮึก ขอโทษครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ผู้ชายร่างสูงผมเทาดูเหมือนจะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น ที่มือข้างหนึ่งกำลังถือบุหรี่อยู่เอ่ยขึ้น ไม่เป็นไรครับ ผมพยายามข่มเสียงสะอื้นของตัวเองเอาไว้ เพื่อไม่ให้เขาตกใจ ไอริส ฟังเตอร์ก่อน แฟนเก่าที่ผมเพิ่งบอกเลิกมันไปเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว มันยังจะตามมาอธิบายอะไรให้ผมฟังอีก ผมไม่อยากรับรู้แล้ว ไม่อยากรับรู้ถึงความสัมพันธ์ชั่วๆนั่นของพวกเขา คุณครับ ผมขอยืมตัวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอโทษล่วงหน้าด้วย ครับ ว่าจบผมก็กดจูบลงไปที่ริมฝีปากของคนตัวสูง โดยที่ไม่รอให้เขาตอบอนุญาต ผมค่อนข้างจะงงกับเหตุการณ์ตรงหน้า อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาชน แล้วก็ดึงผมเข้าไปจูบซะงั้น ถ้าจะให้เดา เขาคงทำประชดแฟนละมั้งครับ เพราะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งตามมาด้วย แต่ยังไงก็ช่างเถอะ ถือว่าวันนี้ผมได้กำไร มายังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้เหยื่อซะแล้ว วิ่งมาหาเองอีก แถมจูบยังหวานซะด้วย ผมชักจะติดใจแล้วล่ะสิ ชายผมเทาคิด เออ ผมตบไหล่คนตรงหน้าให้เขาละจูบออกไป เมื่อเหลือบมองไปเห็นเตอร์เดินออกไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ฟังผมเอาซะเลย ยิ่งผมตีเขาก็ยิ่งขยี้ริมฝีปากแรงขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้ผมหายใจไม่ทันแล้วครับ ผมไม่น่าเข้าไปจูบเขาเลย นี่มันเสือชัดๆ ซวยเข้าแล้วล่ะ หวานจังเลยนะครับ ชายตรงหน้าผมว่าขึ้น พร้อมกับใช้มือเช็ดน้ำลายที่มันหกเลอะออกมา จากที่เราจูบกันเมื่อกี้ด้วยสายตาที่เซ็กซี่สุดๆ แต่ตอนนี้ผมไม่มีอารมณ์เล่นกับเขาหรอกนะครับ ขอโทษอีกครั้งครับ ผมเอ่ยขอโทษอย่างสุภาพขึ้นอีกครั้ง และกำลังจะก้าวเดินออกไปจากตรงนี้ อยู่ต่อไม่ได้หรอกครับ มันอันตรายเกินไป เดี๋ยวก่อนสิครับ จะหนีไปไหนหรอ ผมก้าวขาออกไปได้แค่ก้าวเดียว มือของผู้ชายที่เคยคีบบุหรี่อยู่ บัดนี้มันได้เคลื่อนมาจับแขนผมไว้เป็นที่เรียบร้อย ครับ มาทำให้ผมอยากได้แล้วก็ต้องรับผิดชอบสิครับ เขาพูดขึ้นด้วยสีหน้าแพรวๆพร้อมกับเอื้อมมือมาดึงผมเข้าไปประทับริมฝีปากลงอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันต่างออกไปจากครั้งก่อน เพราะคนตรงหน้าใช้ลิ้นเข้ามาจู่โจมผมเข้าแล้วไหนจะมือไม้ที่เหลืออยู่บนขอบกางเกงของผมไม่หยุดนั่นอีกจากที่เคยจูบกันอยู่เฉยๆตอนนี้ริมฝีปากของเขาได้เลื่อนลงมาดูดซอกคอขาวๆของผมยังดูดดื่มจนทำให้ผมเผลอครานออกมานัวเนียกันได้สักพักผมได้สติจากการถูกเล้าลมขึ้นมาบ้างจึงรีบผลักเขาออกไปผลักออกทำไมกำลังจะเคลิ้มแล้วเชียวชายผมเทาร่างสูงเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเสียดายสุดขีด อย่าใช้โอกาสในคืนที่ผมอ่อนแอทำความรู้จักกันแบบนี้สิครับ งั้นคืนนี้ผมจะปล่อยคุณไปแล้วกันนะเขาว่าพร้อมกับจัดเสื้อผ้าของผมที่ยุ่งเหยิงจากการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันให้มันกลับเข้ามาเรียบร้อยตามเดิม ผมยืนนิ่งมองคนตรงหน้าที่กำลังหยิบบุหรี่ออกมาจุดอย่างใจเย็น แต่ถ้ามีครั้งหน้าอย่าหวังว่าคุณจะรอด ห้าเดือนต่อมา ผมยังพอทำใจเรื่องของเตอร์ได้บ้างแล้วผมย้ายจากคอนโดมาอยู่บ้านกับแม่หลังจากที่แยกทางกับเตอร์ห้าเดือนที่ผ่านมาผมทรมานมากครับมันยากมากที่จะอยู่โดยที่ไม่มีเขาแต่ก็โชคดีที่ยังมีแม่คอยปลอบโยนอยู่ข้างๆและมีเดือนหนาวที่คอยดูแลไม่ห่างไปไหนส่วนสองคนที่ทรยศผมนั้นเขาไม่เคยติดต่อผมมาเลยหลังจากคืนนั้น ไปเก็บกระเป๋ากันเด็กๆแม่ผมพูดขึ้นหลังจากที่ท่านเดินไปคุยโทรศัพท์กับเพื่อนสนิทสมัยสาวๆเก็บไปไหนครับแม่ผมถามออกไปอย่างงุนงง ก็ไปทะเลไงแม่นัดกับเพื่อนไว้แล้วด้วย น่าสนุกไปเถอะมึงเดือนหนาวเอ่ยบอกผมอีกคนมันคงเห็นผมนั่งเศร้าอยู่เป็นเดือนเลยอยากให้ผมออกไปไหนบ้าง ขอคิดดูก่อน ผมว่าตอบเพื่อนสนิท ไม่ต้องคิดแล้วค่ะคุณหนูป้าเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วป้าแดงที่เป็นแม่บ้านได้เอ่ยขึ้นอะไรกันครับเนี่ยแบบนี้มันมัดมือชกชัดๆ สิบสี่นาฬิกาหาดทรายส่วนตัวบนเกาะแห่งหนึ่ง ไหนล่ะครับแม่ผมไม่เห็นมีใครอยู่บนเกาะนี้สักคน ผมเอ่ยถามคนเป็นแม่เมื่อเดินทางมาถึง รอแป๊บหนึ่งนั่นไงมากันแล้ว แม่ตอบผมพลางชี้ไปที่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันหนึ่งที่กำลังขับมาทางนี้ สวัสดีครับคุณน้า ชายหนุ่มร่างสูงกล่าวทักทายแม่ผมทันทีที่เขาก้าวลงมาจากรถ มากันแล้วเหรอหญิงสูงอายุที่ยืนอยู่ข้างๆกับชายหนุ่มผมเทาเอ่ยขึ้น นี่น้าโรสเพื่อนแม่ส่วนนั่นพี่ฮารุลูกเพื่อนแม่เองทักทายสิ ทำไมมันบังเอิญขนาดนี้กันนะผู้ชายที่ผับคืนนั้นดันเป็นลูกของเพื่อนแม่ผม สวัสดีครับนาโรสสวัสดีครับพี่ฮารุ หวัดดีจ้า แบบนี้ก็ถือว่าเราได้เจอกันอีกครั้งแล้วสินะครับ พี่ฮารุเอ่ยขึ้น พร้อมกับส่งยิ้มร้ายๆมาให้กับผม ทำไมเขาถึงได้น่ากลัวขนาดนี้นะ รู้จักกันอยู่แล้วหรอ งั้นดีเลย ฮารุดูแลน้องด้วยนะ เดี๋ยวแม่ไปนั่งคุยกันก่อน นาโรสพูดขึ้นพร้อมกับจูงมือแม่ผมเดินออกไปนั่งคุยกันที่ริมสระ ทำให้ตอนนี้มีเพียงแต่ผมและพี่ฮารุที่ยืนอยู่ตรงนี้ ไงเรา พี่มันว่าพร้อมกับเดินเข้ามาหาผมใกล้ๆ ครับ พี่หมายถึงแผลใจวันนั้นน่ะ ก็ดีขึ้นมาบ้างแล้วครับ งั้นพี่ก็เริ่มรุกเราหนักได้แล้วสินะ พี่ฮารุพูดขึ้นแล้วส่งยิ้มแพรวๆมาให้ผม ครับ นี่พี่เขากำลังคิดจะทำอะไรกันแน่ ตั้งแต่คืนนั้นแล้วนะ คงไม่ใช่จะจีบผมหรอกนะ เซอร์ไพรส์ เสียงแตรจากรถหรูข้างหน้าที่เพิ่งขับเข้ามา เรียกสติผมที่กำลังกระจัดกระจายอยู่ให้กลับมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง มึงมาทำไม ผมถามไอ้เพื่อนสนิทอย่างดาวเหนือ ที่แอบขับรถตามมา ตอนแรกผมก็แอบงอนมันอยู่เหมือนกัน ที่ทิ้งผมให้มาคนเดียว กูก็มาเซอร์ไพรส์มึงไงเพื่อนรัก แต่เหมือนว่าตอนนี้มึงจะไม่ต้องการกูแล้ว มันพูดขึ้นพร้อมกับส่งยิ้มล้อเลียนให้ผม แล้วส่งสายตาไปทางพี่ฮารุที่ยืนล้วงกระเป๋าอยู่เป็นเชิงแซวๆ เปิดใจได้ก็เปิดนะ คนนี้กูว่าไม่เลว มันว่าพลางเอามือตบไหล่ผมแล้วเดินเข้าบ้านพักไป อ้าว ไอ้นี่ ไงมาโยนระเบิดทิ้งไว้ก็หายไปเลย เดินเล่นชายหาดกันไหมครับ พี่ฮารุที่ยืนเงียบอยู่นานก็เอ่ยขึ้น ไปสิครับ ผมตอบไปอย่างยิ้มแฉ่ง ที่ชวนไปเดินเล่นชายหาดผมพอเข้าใจ แต่ที่ผมไม่เข้าใจคือทำไมพี่มันต้องจับมือผมด้วย พี่ปล่อยมือผมก่อนสิครับ เรื่องอะไรจะปล่อยล่ะ แค่จับเฉยๆยังไม่พอ พี่มันยังยกมือผมขึ้นไปหอมอีก อะไรของเขาวะ พี่ทำอะไรเนี่ย ผมถามออกไปอย่างงุนงง ก็ทำความรู้จักไงครับ บอกแล้วไง ถ้าเจอกันครั้งหน้าจะไม่ปล่อยไปแล้ว ใครสอนพี่ให้ทำความรู้จักกับคนอื่นแบบนี้เนี่ย แล้วจะให้พี่ทำแบบไหนล่ะครับ น้องไอริส สอนพี่หน่อยสิ พี่ฮารุว่าขึ้น พร้อมกับเอาคางมาเกยไหล่ผมเป็นเชิงอ้อนๆ ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ใส่ผมด้วย ใจผมมันยิ่งอ่อนแออยู่ หรือจะให้พี่ทำแบบคืนนั้น พอนึกถึงเรื่องเมื่อคืนนั้นแล้ว หน้าผมมันก็แดงขึ้นมาทันที ผมไม่น่าไปจูบพี่มันเลยจริงๆ ตอนนี้เลยต้องมาเขินแบบเถียงอะไรไม่ออก เพราะคืนนั้นผมเป็นคนไปเริ่มก่อนเอง ถ้าเป็นแบบคืนนั้น ตอนนี้พี่คงทำไม่ได้ เอาไว้เราทำคืนนี้ละกันนะ พี่ฮารุกระซิบข้างหูผมด้วยน้ำเสียงกระเส่าแบบที่พี่มันชอบทำ ไอพี่บ้า ด้วยความเขินจนเสียอาการผมเลยตะโกนออกไปอย่างนั้น ผมรีบเดินหนีพี่มัน คนอะไรทำไมถึงชอบแกล้งขนาดนั้น เขินอะไรขนาดนั้นกลับมาก่อนสิครับน้องไอริส พี่มันพูดขึ้นพร้อมกับรีบสาวเท้าเดินมาให้ทันผม ไม่เอาแล้วเดี๋ยวพี่ก็แซวผมอีก วิ่งแล้วครับจุดนี้ถ้าขืนปล่อยให้พี่มันอยู่ใกล้ๆอีก พี่ฮารุต้องหยอดผมไม่หยุดแน่ รอพี่ด้วยสิครับ อย่าวิ่งเร็วสิ เดี๋ยวก็หกล้มหรอก ฮ่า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  บนหาดทรายตอนนี้ที่มีเด็กหนุ่มสองคนวิ่งไล่กันอย่างมีความสุข คนเป็นแม่เห็นเช่นนั้นก็อดยิ้มให้กับภาพตรงหน้าไม่ได้ เขาคิดไม่ผิดจริงๆที่ให้ลูกชายสุดที่รักมาเที่ยวในครั้งนี้ด้วย ขอบคุณฮารุ ที่ได้ทำให้ไอริสของเขากลับมายิ้มได้อีกครั้ง